ผู้ที่สองก็คือ พอ ลงไปวายุกับศิลปะ
อืม นี่คือผู้ซอย
อันนี้เป็นผู้ช่วยทั้งสองคน
คนที่สองครับ ผู้ซอยคนแรกกับผู้ซอยโกเฮาคนเก่านะครับ
เนาะ
เก้าอี้บ่พอครับมื้อนี้มากันทุกเรือนว่าซั่นเถาะนี่มันวาระ
ตัวที่ ผู้ใดอายุเกิน
ของผู้ใหญ่บ้านใหม่แต่งตั้ง
70 ขึ้นไปผมก็จะ
ผู้ซอยแล้วก็กรรมการหมู่บ้านนะครับ
ยกให้เป็น
มากันหมด
ผู้ทรงคุณวุฒิ
แทบทุกเรือนกับหมู่ห้าครับ
ประกาศเลยครับ ถือว่ามันเป็นผู้เฒ่าผู้นำ
สวัสดีครับ BL Channel นะครับคลิปนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งวาระการประชุมวิสามัญหมู่บ้านของ คณะ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับจะมีการแต่งตั้งผู้ช่วยแล้วก็เหรัญญิกอิหยังต่างๆนะครับ รวมทั้งผู้ช่วยคนเก่านะครับมื้อนี้การมอบงานให้ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง บรรยากาศนิดหนึ่งนะครับน้อยเนาะ
คือผู้จัดการ ทรัพย์ไพศาล21ซึ่งตั้งใจทำงาน เพื่อ
ครับ ที่ ทุกคนนะครับที่มาร่วมประชุม
ไป
ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ ที่เกียรติมาก แล้วก็เพิ่นก็แต่งตั้งมือวันที่21เดือนธันวาคม
ว่า
ว่าละประชุมแรกเข้ากับ อันใดผิดอันใดถูกก็จะมาว่ากันเพราะว่าผู้ที่สองก็คือ พอ ลงไปวายุกับศิลปะ
อืม นี่คือผู้ซอย
อันนี้เป็นผู้ช่วยทั้งสองคน
คนที่สอง ผู้ซอยคนแรกกับผู้ซอยโกเฮาคนเก่านะครับ
เนาะ
ทำงานมาหลาย
ก็คุ้นหน้ากันอยู่เนาะเฮ็ดงานกันอยู่เสมอ
เก้าอี้บ่พอครับมื้อนี้มากันทุกเรือนว่าซั่นเถาะ
ตัวที่ ของผู้ทรงคุณวุฒิ
ปกติมันสิมีแต่ทางในเดะ อันนี้มันวาระ
อันนี้ผู้ใดอายุเกิน
ของผู้ใหญ่บ้านใหม่แต่งตั้ง
70 ขึ้นไปผมก็จะ
ผู้ซอยแล้วก็กรรมการหมู่บ้านนะครับ
ยกให้เป็น
มากันหมด
ผู้ทรงคุณวุฒิ
แทบทุกเรือนกับหมู่ห้าครับ
ประกาศเลยครับ เพราะว่า ถือว่ามันเป็นผู้เฒ่าผู้นำ
ครับนี่เป็นวาระการประชุมของผู้ใหญ่บ้าน ใหม่ครับแล้วก็มีการแต่งตั้ง ผู้ซอยแล้วก็วาระต่างๆมีอยู่ห้าเรื่องนะครับเรื่อง แต่งตั้งผู้ซอยแหน่แล้วก็ เรื่องประปานะครับเรื่องกองทุนหมู่บ้านอิหยังต่างๆครับ นะครับ นี่ครับ กำลัง ชาวบ้านให้ความร่วมมืออย่างดีครับมาเต็มเลยครับ เฉพาะหมู่5นะครับ วันนี้หมู่5วาระระเบียบวาระการประชุมวิสามัญหมู่บ้านครั้งที่1นะครับครั้งที่1ของผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับ1ก็เรื่อง แจ้งที่ประชุมนะครับแจ้งที่ประชุมในการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คนที่1ก็นายสมใจไพเราะนะครับดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองครับฝ่ายปกครองคนที่2ก็นายวายุคำศิลภาพ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบนะครับ ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับจาก15คนเดิมนะครับเพิ่นอยากให้มีเป็น30คนหยังก็ว่าไปแล้วก็มีการเลือกเหรัญญิกอิหยังซั้นนะครับเนาะ แล้วก็เรื่องที่3ครับ บริหารเรื่องประปาหมู่บ้านนะครับ ไม่มีปัญหาจุดใดอิหยังจั่งใดแน่เนาะเรื่องประปาครับผม แล้วก็บัญชีเงินฝากหมู่บ้านไผมีบัญชีเงินฝากอิหยังแหน่จั่งใดแหน่มาคุยกันนะครับเรื่องสุดท้ายก็เป็นการส่งงานระหว่างผู้ใหญ่บ้าน ชุดเก่าก็มา ถึงผู้ใหญ่บ้านชุดใหม่นะครับ ก็เป็นการดำรงตำแหน่งเป็นทางการของผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับไฟแรงน่าจะโอเคนะครับคือจั่งใดครับผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ชุดใหม่นี่ครับ ก็หน้าที่ของคณะกรรมการต่างๆผู้ช่วยต่างๆหรือแม้กระทั่งตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ชาวบ้านน่าจะเข้าใจดีมีอำนาจหน้าที่แบบใดอิหยังจั่งใดนะครับเอาไว้พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม BL Channel ครับ